สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็มาวิเคราะห์ชี้โชคกันหน่อยนะฮะ ให้กับชาวราศีเมษนะครับ หรือลัคนาราศีเมษนะครับ ในช่วงของวันที่ สิบหก นะฮะ ก็ตามตำแหน่งของดวงดาวช่วงวันที่ สิบหก นะฮะ ก็จะสังเกตง่ายๆนะครับว่า สำหรับชาวราศีเมษเนี่ย เอ๊ะ เรากำลังกำลังจะจะมีโชคหรือเปล่านะฮะ หรือกำลังเสี่ยง หรือเรื่องการเสี่ยงเนี่ยยังมีเกณฑ์บ้างไหมนะครับ หลายๆท่านที่กำลังเสี่ยงโชคนะฮะ แล้วก็เป็นเรื่อง เรื่องของดวงดาวด้วยของชาวราศีเมษว่าเออในเรื่องตำแหน่งดวงดาวน่าเสี่ยงแบบไหนบ้างนะฮะ มาดูกันนะครับผม อย่างที่อย่างที่เอ่อที่เห็นนะครับ ก็คือถ้าเรามองก็คือดาวราหูที่อยู่เรือนการเงินก่อนหนึ่งนะฮะ ก็สัมพันธ์กับลัคนาของเราอยู่แล้วนะลัคนาเนี่ยก็คือเวลาตกฟากนะครับ และก็สัมพันธ์กับดาวราหูที่ใกล้กันเข้ามาในในราศีของเมษนะครับ แต่ถ้าเรามองจุดหนึ่งก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยคือดาวศุกร์นะครับ ก็ยัง สัมพันธ์อยู่กับอริแต่อริในที่นี้นะฮะก็ยังไปสัมพันธ์กับราหู แล้วก็ดาวเสาร์ก็พูดง่ายๆว่าการเงินก็มีเรื่องใช้จ่ายอันนี้แน่นอนนะ แต่ถ้าเกิดถ้าดาวราหูไม่ได้อยู่การเงินนะฮะ ก็จะมีภพไม่ค่อยดีในด้านการเงินเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีทั้งอริแล้วก็ปัญหาการงานนะครับ คือมีปัญหาการเงินและงาน แต่ก็สัมพันธ์กับชุดดาวพฤหัสสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะครับเขาก็มีดาวคู่มิตรของดาวเสาร์ ทำให้ดาวเจ้าเรือนเจ้าเรือนการงานสัมพันธ์กับดาวราหูเป็นคู่มิตรกับการเงิน ก็พูดง่ายๆว่าบางท่านทำงานงานในที่นี้หมายถึงบางท่านช่วงนี้อยู่กับบ้านเสี่ยงโชคก็ยังมีผลในการได้บ้างนะครับ ตรงนี้ ในเมื่อดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ตกอริก็ย่อมมีเรื่อง ใช้จ่ายนะครับ หลากหลายนะครับ แต่ประเด็นคือว่าดาวราหูอยู่ในเรือนการเงินอยู่ ก็ย่อมที่จะมีโชคได้เช่นกัน ถ้าดาวราหู ของใครที่ไม่ได้เสียนะฮะ อันนี้ก็ยังมีผลดีนะครับ ก็จะเอาหลักการง่ายๆนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่า เราต้องตามดาวราหูแล้วครับ เพราะว่าอยู่ในเรือนการเงินของตัวเช่าตะนะครับ ก็จะตีโกน ดาวเสาร์นะครับ แล้วก็ ดาวศุกร์สามดวงดาวนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ในภพการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าคู่ตีโกนธาตุดินนะครับ แล้วก็มีปัจจัยหนึ่งก็จะมีดาวจันทร์ที่เล็งมานะฮะก็ทำให้เป็นชุดนะฮะโยกกันเขาจะโยกกันหมดนะครับ โยกกันหมด แล้วก็มีดาวจันทร์ที่เล็งนะสี่ดวงดาวนี้ชาวราศีเมษนี่ก็น่าจะเอาเป็น แนวทางและการเสี่ยงโชคได้นะครับจะจะเป็นชุดสามตัวก็ได้นะครับจะเป็นสองแปดเจ็ดหรือจะเป็นสอง สองแปดหกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะสอง สองหก สองหกแปดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับพยายามที่จะเป็นรวมชุดกันนะครับถ้าเป็นชุดนี้ก็จะเป็นคู่สองแปดคู่สมผลนะฮะเจ็ดแปดก็จะเป็นคู่มิตรนะครับตามความหมายของดวงดาวเลยนะฮะแปดหกก็จะเป็นคู่ความหมายคู่เสี่ยงคู่คู่เสี่ยงเสี่ยงหมายถึงการลงทุนการเสี่ยงโชคของดาวศุกร์และราหูนะฮะสามดวงดาวนี้ก็สัมพันธ์ที่ดีนะครับกับตัวเช่าตา และถ้าเกิด บางท่านชอบดาวหลายๆดวงหรือกลุ่มดาวอย่างนี้ก็ได้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับตรงนี้ นั้นปัจจัยของชาวราศีเมษ ในวันที่สิบหกนะครับตรงกับวันจันทร์ด้วยนะก็ไปสัมพันธ์กับสัมพันธ์กับภพมรณะนะครับแต่ไปเล็งกับดาวราหูของตัวเช่าตานะครับอ่ะก็ทำให้การเสี่ยงโชคไม่ได้โดดเด่นมากปัจจัยเดียวที่จะเกิดโชคก็อย่างที่ทราบก็คือดาวราหูนะฮะถ้าเป็นดาวด้านการเสี่ยงโชคอยู่แล้วโดยหลักนะครับ สัมพันธ์กับดาวเสาร์ด้วยถ้าพื้นเดิมทั้งดาวเสาร์และดาวราหูไม่ได้เสียนะครับสัมพันธ์ที่ดีนั้นเรื่องแบบว่าโชคโอกาสถูกบ่อยๆก็ย่อมมีมีมานะครับชาวราศีเมษนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับในเรื่องของดวงดาวแล้วก็ชุดเสี่ยงโชคให้กับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีเมษถือว่ากฎเกณฑ์ด้านการเสี่ยงโชคยังมีผลอยู่นะแต่อย่าลืมนะครับว่าเราสังเกตกันก่อนว่าในเมื่อดาวราหูเนี่ยอยู่กันเป็นปีนะฮะถ้าดาวศุกร์สัมพันธ์ที่ดีก็ย่อมมีมีโชคได้เช่นกันนะครับก็ยังตีโกนอยู่นะฮะจะให้ดีกว่านี้ก็ดาวศุกร์ก็ต้องสัมพันธ์ที่แบบไปถึงดาวเสาร์ก็ได้สัมพันธ์กับภพการเงินอย่างนี้เป็นต้นนะฮะที่ผ่านมาก็ถือว่าเมษาพฤษภาเนี่ย มีโชคกันไปบ้างแล้วนะครับตรงนี้เลยนั่นแหละครับผม วันนี้ก็สัมพันธ์กับด้านดวงดาวนะฮะและอีกเรื่องนึงนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยดาวราหูอ่ะ แต่มีดาวพฤหัสเป็นลาภะด้วยนะเห็นไหมฮะดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ในภพลาภะก็เป็นค่อนข้างตำแหน่งที่ดีนะฮะไม่ได้เสียเพราะว่าดาวราหูก็ไปฟ้องในภพการเงินเช่นกันนะฮะ เหมือนเหมือนนะช่วงระยะเนี้ยถ้าจับงานช่วงระยะสั้นๆเนี่ยภพการงานการเงินนะฮะก็จะเป็นโชคโชคกับด้านเงินเงินงานงานนั่นแหละครับผมนะฮะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมนะครับบางท่านยังไม่ได้สมัครสมาชิกสามารถสมัครสมัครสมาชิกมาได้นะครับจะมีอะไรก็ติดตามกันนะครับผมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับชาวราศีเมษนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ